สวัสดีเดือนใหม่เดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้เราจะมาแกะถุงของขวัญนะคะ เพื่อนสนิทได้ให้ของขวัญที่ถูกใจสุดๆไปเลยค่ะ และก็เป็นสาวก Care Bear เหมือนกันนะคะ ก็ได้ให้ของขวัญวันเกิดเรามาค่ะ ซึ่งเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะคะสำหรับน้องตัวนี้ Care Bear เนี่ยเราสามารถที่จะมีได้หลายตัวนะคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ ดังนั้นของขวัญชิ้นนี้ปลื้มใจมากๆเลย
เราแกะถุงออกมานะคะ ที่ได้เป็นของขวัญนะคะ สรุปก็คือจะเป็นน้องตัวนี้นะคะมีอเมริกานะคะ ตัวสีขาวจั๊วะเลย แล้วก็จมูกสีแดง หน้าอกจะเป็น ธงอเมริกานะคะ แล้วก็ อุ้งเท้าจะเป็นสีฟ้า สีเดียวกับอุ้งมือนะคะ ซึ่งตอนที่เราไปที่ช็อปเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกันอยู่สองน้องนะคะ มันมองผ่านๆมันจะเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่ารอบนั้นเนี่ยเราหยิบน้อง True Heart มานะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วน้องก็คือสีรุ้งนะคะ มันจะมีความเหลื่อมความวิ้งนะคะ แล้วน้องตัวนี้เป็น limited นะคะ แล้วก็ เพื่อนก็ให้ตัวนี้มาเป็นของขวัญวันเกิดอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่เนื่องจากน้องสองตัวเนี่ยตัวขาวจั๊วะมากเลยนะคะ สุ่มเสี่ยงแล้วก็ง่ายต่อการเปื้อนนะคะ ดังนั้นเราก็จะมีเสื้อผ้าให้น้องใส่ด้วยนะคะ
เมื่อวานเนี่ยเราลองเอาเสื้อผ้าตุ๊กตานะคะของ AMT เนี่ยมาลองให้ Care Bear ใส่นะคะ เพราะว่าคิดว่าน้องอ้วนๆน่าจะใส่ได้นะคะ ผลปรากฏว่าไม่ได้นะคะคับไป
เราไปเจอเสื้อตัวนี้มานะคะจากร้านมือสองนะคะ มันน่าจะเป็นเสื้อตุ๊กตาหมีเนี่ยแหละ เป็นร้านมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เจออยู่ตัวเดียว มันอยู่ในกองเสื้อผ้าของน้องหมานะคะ คนขายเขาอาจจะคิดว่าเป็นเสื้อหมาเนาะเขาก็เลยเอาไว้กองนั้น เสียดายมากได้มาตัวเดียว เพราะว่ามันพอดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามันเป๊ะแค่ไหน เลยนะคะ จนเราคิดว่าเสื้อตัวนี้มันอาจจะเป็นเสื้อของน้องหมี Care Bear โดยเฉพาะเลยก็ได้นะคะ ที่นำเข้าจากญี่ปุ่น แต่ว่า หาซื้อไม่ได้แล้วว่า มีอยู่ตัวเดียวนะคะ ก็เลยต้องทำเองขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้มันจะใช้วิธีถักโครเชต์เนาะแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยสะดวกทำเป็นแบบ knitting นะคะ เดี๋ยวลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะคะว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อีกตัวนี้จะทำเป็นเสื้อเหมือนเสื้อผู้หญิงนะคะ มีดอกไม้ด้วย มาเรียบร้อยแล้ว
ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ เพราะว่าทำเองงาน handmade กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยซื้อมาก็ต้องสวยกว่าแน่นอนนะคะ ถือว่ากันเปื้อนให้น้องเนาะ